ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นข่าวดีของไม่ใช่ข่าวดีของกองทัพหรอกมันเป็นข่าวดีของประชาชนเป็นข่าวดีของประเทศ วันนี้เราเห็นแล้วนะครับจากกรณีของเอ่อความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเราเห็นแล้วว่า ด้วยศักยภาพของกองทัพของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่านั้นเนี่ย มันเป็นหลักประกันในชัยชนะของทหารของเราและเป็นหลักประกันของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนด้วย นะ เมื่อวาน คณะรัฐมนตรีนะฮะ ก็แถลงออกมาว่าโอเคเขาอนุมัตินะให้กองทัพอากาศเนี่ย จัดซื้อเครื่องบินกริพเพนนะซื้อทั้งหมดสิบสองลำแต่ทยอยซื้อนะล็อตแรกเอาไปก่อนสี่ลำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งรอบนี้เองกริพเพนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีผลสำคัญในการชี้ขาดชัยชนะเหมือนกันนะครับด้วยการสมรรถภาพที่สูงนะก็เอาสมรรถภาพในการทำลายล้างสูงมากนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับความเสียหายมากมาย แต่กว่าจะ ผ่าน การยอมรับขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับมันต้องทำให้เห็นก่อน เพราะที่ผ่านมาในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีกระแส ในการ ปลุกเร้าประชาชนให้ข้อมูลประชาชนให้เข้าใจว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินไปซื้ออาวุธอะไรมากมายหรอกนะเขาไม่รบกันแล้ว ประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่รบกันแล้วมันมีกฎหมายมันมีกติการะหว่างประเทศ นะซึ่งวันนี้ไอ้คนที่พูดแบบนี้ ไม่รู้ว่าปากมันเป็นอะไรวันนี้มันพูดไม่ได้เลยไม่พูดเลย นะครับไปพูดออมออมแอมแอมบอกว่าเราไม่ได้ มีปัญหากับกองทัพนะเราส่งเสริมให้กองทัพมีขีดความสามารถแต่มีมนุษยธรรมนู่นนี่นั่น คนพวกนี้ก็จะเลี่ยงบาลีไป นะครับเมื่อวานเนี่ยได้ทั้งเครื่องบินกริพเพน แล้วคอรอมอก็อนุมัติเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำนะซึ่งมีปัญหามายืดเยื้อยาวนานมันเป็นปัญหาที่เกิดจากความสุดวิสัยเรื่องสุดวิสัยที่ อี ยู เนี่ยนะครับเขามีมติ sanction ไม่ขายเครื่องยนต์ที่จะนำไปประกอบเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับจีนเยอรมันก็เป็นสมาชิก อี ยู ก็ต้องทำตามมติ อี ยู เมื่อก่อนนี้เคยซื้อขายกันได้ตามปกติ เราเนี่ยไปเซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำกับจีนนะแต่มี option ว่าเรือดำน้ำคุณจริงแต่ขอเครื่องยนต์เยอรมัน จีนก็ไม่มีปัญหาเพราะที่ผ่านมาเยอรมันก็ส่งเครื่องยนต์ให้ตลอด มันเป็นความโชคร้ายจังหวะไม่ดีของเราตรงที่ว่า มีสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว อี ยู เขาก็ มีมาตรการกับจีนอะไรแบบนี้โลกมันก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็มีปัญหาว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเอายังไงต่อจะเดินหน้าต่อไหมเรือดำน้ำเพราะขณะนี้เองเนี่ยนะครับในประเทศภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ที่มีทะเลติดกับเรายกเว้นกัมพูชานะพม่าเขาก็มีเรือดำน้ำอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศเล็กนิดเดียวมีเรือดำน้ำ สามสี่ ลำเข้าไปแล้วนะประจำการบรรจุตอร์ปิโดอะไรเรียบร้อย นะครับ เราเองเนี่ยเงอะเงอะงะงะมานะครับคนในประเทศก็ขัดแข้งขัดขากันเองเราจึงยังไม่มีเรือดำน้ำและไปสร้างวาทกรรมว่าเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์จะซื้อมาทำไมนะครับแล้วก็มีการเสนอทางออกเอาแบบนี้ไหมล่ะ ก็เดินหน้าต่อแต่ขอ เปลี่ยนจากเครื่องยนต์เยอรมันซึ่งวันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้มาเป็นเครื่องยนต์ของจีนซึ่งได้รับการพิสูจน์และมีบางประเทศเขาซื้อไปใช้แล้วแล้วสถาบันที่เกี่ยวกับทางการทหารเกี่ยวกับเรือดำน้ำของสากลเนี่ยเขาก็ให้การรับรองมาตรฐานตรงนี้นะบางประเทศอย่างเช่นปากีสถานก็ซื้อไปใช้แล้วอะไรแบบนี้เมื่อวานคอรอมอก็โอเค คือสถานการณ์มันเป็นใจครับ เมื่อวานรองคอรมอไม่อนุมัติเนี่ยนะผมรับรองเลยว่าคนด่ากันทั้งประเทศ นะ เพราะว่า ถ้าไม่มีสถานการณ์ไทยกัมพูชาให้เห็นว่าไอ้การมีอาวุธที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้นั้นเป็นเรื่องจำเป็นและมันเป็นหลักประกันของประเทศชาติเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ก็จะเงอะงะงึกงักงึกงักไปเรื่อยๆเพราะในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเองเนี่ยนะครับ ก็ตัดงบประมาณเรื่องการซื้ออาวุธไปเยอะแยะ นะ เช่นเดียวกับพรรคประชาชน นะ นะครับพรรคประชาชนนะ เขาก็ ไปไล่เลียงดูข่าวเลยนะครับพรรคประชาชนเองเนี่ยก็ ขัดขวางนะเรื่องการจัดซื้ออาวุธนะ วิธีหลักของเขากรอบคิดหลักของเขาคือการด้อยค่ากองทัพ การด้อยค่ากองทัพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารคือการเอาการด้อยค่ากองทัพทำให้กองทัพอ่อนแอลงเนี่ยมาเป็นประเด็นในการหาเสียง ยกเลิกการเกณฑ์ทหารก็อะไรเอาใจวัยรุ่นนะ คือเด็กวัยรุ่นนะเข้าใจครับเราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนไม่มีไม่มีใครอยากเป็นทหารเกณฑ์หรอก นะมีส่วนน้อย นะครับมีส่วนน้อยที่เออไปเป็นทหารก็ดีเหมือนกันนะจะได้พอปลดประจำการเสร็จปุ๊บไปสอบนายสิบก็มีบางคนที่คิดแบบนี้เรื่องของอาชีพการงานเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากจะมาเป็นทหารกันก็เลือกวิธีการเรียนรอดอบางคนก็ไม่เรียนนะ พรรค อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ยก็เลยเอาประเด็นนี้มาหาเสียงไง นะครับ ไม่พอนะครับพอจะจัดซื้ออาวุธอะไรต่างๆโอ้ยเครื่องบินลำหนึ่งต้องหลายพันล้านเนี่ยนะเอามาแจกคนจนดีกว่าเอามาทำสวัสดิการเอามาทำรัฐสวัสดิการดีกว่าก็ได้ใจอีกคือคนก็อยากได้รัฐสวัสดิการแต่ไม่อยากเสียภาษีนะก็ได้ใจอีกได้คะแนนอีกเนี่ยเขาก็จะเป็นชุดความคิดแบบนี้ แต่ทีนี้รอบนี้เองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสถานการณ์มันเป็นใจพี่น้องประชาชนเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่า การมีกองทัพที่เข้มแข็งนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องจำเป็นในการปกป้องประเทศมันเป็นเรื่องจำเป็นในการสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน นะ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพนะเหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศเราก็ต้องดูเราก็ไม่ได้ไปซื้อใช้จ่ายอะไรเกินตัว และในความเป็นจริงเนี่ย แทบจะทุกประเทศเลยนะครับแม้แต่ในทวีปยุโรปเองเนี่ยในประเทศนาโต้เองเนี่ย งบประมาณทางการทหาร ของแต่ละประเทศ เพิ่มขึ้นทั้งนั้นเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี สิงคโปร์ประเทศเล็กนิดเดียวกว่าเราเนี่ยงบประมาณทางการทหารเนี่ยเยอะกว่าเราอีก ผมต้องบอกว่ารอบนี้สถานการณ์เป็นใจคนได้เห็นการทำงานของกองทัพได้เห็นการทำงานของอาวุธยุทโธปกรณ์เออมันดีจริงๆนะแหมนี่ถ้าเราไม่มีเครื่องบินทันสมัยแบบนี้นะ นะเราแย่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ยิ่งเพราะคอรอมอก็ก็อนุมัติโดยง่ายนะครับเพราะการซื้ออาวุธอย่างที่ผบ.เหล่าทัพเขาอธิบายแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าคอรมออนุมัติวันนี้ นะคอรมออนุมัติวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ นะ ไรเดอร์เอาเครื่องบินมาส่งเลยก็ไม่ใช่ สามปี ห้าปีเจ็ดปีแล้วแต่อาวุธประเภทไหนต้องเอาคนไปฝึก นะเอ่อต้องอะไรต่างๆมากมาย นะครับ นี่แหละกระแสมันเลยมาทางนี้ไง พรรคประชาชนเองเนี่ยก็ฝืนกระแสไม่ได้ครับคุณผู้ชม ฝืนกระแสไม่ได้ ไอ้พรรคการเมืองที่เคยมีสมาชิกพรรคบอกว่าสู้ไปก็สู้เขาไม่ได้หรอกผมเชื่อว่าพวกคุณรบไม่ชนะเขาหรอกพิธาเคยพูด ต่อให้มาแถที่หลังว่าที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยหมายถึงทหารมีไว้ปกป้องไม่ใช่ปกครอง ไอ้นี่มึงเพิ่งคิดได้ นะ ตั้งแต่ปีหกหกเนี่ยผ่านมาสองปีแล้วเพิ่งคิดได้ว่าจะแก้ตัวยังไงเพราะคนเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามีทหารไว้ทำไม เมื่อวานณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชน นะ ก็ ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ครม.เนี่ยมีมติอนุมัติการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทั้งกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือคือเครื่องบินกริพเพนและ เรือดำน้ำนะครับอนุญาตให้ใช้อนุมัติให้ใช้เครื่องยนต์ของจากจีนได้ ณัฐพงศ์ก็บอกว่า เอ่อเขาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นพรรคที่ไม่รักชาตินะ นะครับ จุดยืนของพรรคประชาชนต่อกองทัพเนี่ยนะครับณัฐพงศ์บอกว่าเราพร้อมสนับสนุนในการทำหน้าที่ของกองทัพในการปกป้องประเทศ แต่เราไม่เห็นด้วยที่กองทัพ จะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เห็นด้วยกับการทำกองทัพให้ทันสมัยเพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยรวมทั้งอนุมัติงบประมาณให้มีการจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความจำเป็นและตอบโจทย์ต่อยุคสมัยปัจจุบัน สิ่งที่นอกเหนือไปจากนี้เช่นการที่กองทัพมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศซึ่งควรเป็นหน้าที่รัฐบาลก็อาจจะต้องปรับ ทำอย่างไรให้กองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน ทำให้รัฐบาลพลเรือนมีบทบาทนำ นะ แล้วก็โอ้ครับก็พูดหลายประเด็นนะครับ และถ้าหากว่า ณัฐพงศ์บอกว่าไม่อยากให้มองว่าเรื่องนี้ เป็นกระแสที่เกิดขึ้นจากภัยความมั่นคงของประเทศแล้วทำให้อยู่ดีๆเนี่ยสสของพรรคประชาชนปรับหลักคิดหันมาสนับสนุน เขายืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยคัดค้านการซื้ออาวุธที่จำเป็น แต่ดูเป็นรายกรณีไป อย่างล่าสุดเนี่ยตนไปพูดที่จังหวัดตราด นะ ก็มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านว่ามีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ซึ่งตนเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่ายุทโธปกรณ์อะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมต่อภัยความมั่นคงในปัจจุบัน เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่จำเป็นต้องเสนอเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎร ถามว่าหากในอนาคตกองทัพมีบทบาทนำจะทำให้การทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตัดลดงบประมาณของกองทัพยากขึ้นหรือไม่ ณัฐพงศ์บอกว่าไม่เกี่ยวกัน ยกตัวอย่างว่าหากวันนี้ยังมีการเสนองบซื้อเรือดำน้ำที่อาจจะไม่ได้มีเครื่องยนต์มาด้วยอย่างปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่สสจะผ่านงบประมาณแบบนี้ต้องดูเหตุผลความจำเป็น คุณผู้ชมครับอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ณัฐพงศ์บอกว่า ไอ้เรื่องการตัดงบประมาณของกองทัพเนี่ยต้องว่าว่ากันไปตามเหตุตามผลนะ ถ้าหากยังคงมีการเสนองบซื้อเรือดำน้ำ ที่อาจจะไม่ได้มีเครื่องยนต์มาด้วยอย่างปีที่ผ่านมาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะผ่านงบประมาณแบบนี้ คำถามคือว่า ปีที่แล้ว กองทัพไหนล่ะครับซื้อ เสนองบประมาณซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชม ต่อให้จะระมัดระวังคำพูดอย่างไรมันก็หลุดออกมาฮะ ไอการพูดของเท้งที่บอกว่าที่มีการถ้าหากเสนอเรือซื้อเรือดำน้ำที่อาจจะไม่มีเครื่องยนต์มาด้วยอย่างปีที่ผ่านมาแปลว่าอะไรแปลว่าปีที่ผ่านมามีการเสนองบประมาณซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ นี่ไงครับ ถึงบอกว่าไอ้คนที่มันโกหกอ่ะ คนที่มันสร้างวาทกรรมหลอกเด็กหลอกประชาชนเรื่อยๆว่ารัฐบาลซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์จนพูดกันติดปากกันในโซเชียลว่าซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์น่ะและมันเชื่อไปจริงๆนอกจากมวลชนของมันเชื่อแล้วตัวมันเองยังเชื่ออีก เพราะคุณณัฐพลพูดเองครับว่า ถ้าเสนองบซื้อเรือดำน้ำที่อาจจะไม่มีเครื่องยนต์มาด้วยอย่างปีที่ผ่านมาแปลว่าอะไรอ่ะ ใครซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ครับ นี่แหละครับเป็นถึงหัวหน้าพรรคการเมือง ยังพูดจา ไม่มีหลักมีการเลยมันเป็นไปได้ที่ไหนที่กองทัพเรือเขาจะซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ นะ เขาก็อธิบายกันโครมโครมว่ามันปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยเยอรมันไม่ขายให้จีน นะ แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไงหนึ่งเปลี่ยนไปเอาเรืออย่างอื่น นะซึ่งเรืออย่างอื่นมันก็แทนเรือดำน้ำไม่ได้ นะ ไม่ต้องไป เสลอเป็นนัก ยุทธศาสตร์ทางทหารว่าใช้เรือฟรีเกตคุณไม่ได้มีความรู้รอดอเรียนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะเรียนรอดอแค่ปีสามไม่ต้องไปพูดเรื่องเรือฟรีเกตเอามาแทนเรือดำน้ำได้ กองทัพเรือรู้ดีกว่าเราครับว่าเขาต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์อะไร แล้วไม่เคยเสนอเรื่องเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ เห็นไหมครับ เท้ง คือพวกเขาเนี่ยปล่อยวาทกรรมจนคิดว่าไอ้เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์เป็นเรื่องจริงไปซะแล้วอะ เลยหลุดปากพูดออกมานะครับดีที่ว่านักข่าวไม่ย้อนนะว่ามีด้วยเหรอคะมีการเสนองบเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ด้วยเหรอคะคุณณัฐพงศ์ นะขอหลักฐานขอเอกสารเสนองบประมาณปีที่แล้วของกองทัพเรือมาดูหน่อยสิ มันมีระบุในเอกสารหน้าไหนที่บอกว่าเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์เท้ง มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะ คือวันนี้พอกระแสประชาชนเนี่ย เขาสนับสนุนกองทัพเต็มที่เพราะเห็นแล้วว่ากองทัพจะเข้มแข็งเกรียงไกรและมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุน อย่างดี จากรัฐบาลนะคือคุณก็ยังติดกับอยู่กับคำว่า ทหารต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนอย่าให้ทหารมามีอำนาจรัฐบาลพลเรือนต้องสั่งการอย่างงู้นอย่างนี้ ผมถามว่ารัฐบาลพลเรือนเนี่ยนะประเด็นหนึ่งที่คุณจะต้องจี้เขาเนี่ยนะครับไม่จะมาพูดหลักการแบบตะวันตกจ๋า ฝ่ายค้านจะต้องถามรัฐบาลว่าทำไมวันนี้ไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เทงต้องถามครับ ประชุมสภาต้องตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ เอาให้นายกมาตอบรักษาการนายกมาตอบฟังที่ว่าเขาจะตอบอย่างไรว่าทำไมไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันนี้พอกระแส ลามไปกระแสคนเอาทหารคนเชียร์ทหารคนรักทหารคนสนับสนุนทหารมากขึ้นคนเห็นความจำเป็นที่ทหารจะต้องมีอาวุธมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็น และทันสมัยในการปกป้องประเทศ พรรคประชาชนเนี่ยนะครับต่อให้ต่อต้านทหารแบบไหนอย่างไหน ไม่กล้าขวางกระแสแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับเราจึงเห็น เอ่อ เขาออกมาพูดทำนองบอกว่าเฮ้ยพวกเราก็รักชาติเหมือนกันนะนะพวกเราก็รักชาติพวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทหารนะแต่ไปไล่ดูนะครับ การพูดจาของสมาชิกพรรคประชาชนแต่ละคนตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ย นะไล่มาตั้งแต่อดีตหัวหน้าพรรคเลย นะไล่มาตั้งแต่อดีตหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นธนาธรหรือพิธา หรือแม้แต่สสหลายคนเนี่ย พฤติกรรมคำพูดมันบ่งบอกถึงวิธีคิดนะครับ คุณมีวิธีคิดแม้กระทั่งว่า ดูหมิ่นเหยียดหยามกองทัพของตัวเอง นะ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นกองทัพส่วนตัวของใครเป็นกองทัพแห่งชาติ นะไอการที่คุณไปสบประมาทเขาเนี่ย โอ๊ยรบไม่ชนะหรอก นะรบกันก็ไม่ชนะ นะครับ แม้แต่ลักแกงเนี่ยนะครับสสแปดริ้วอ่ะฉายาลักแกงเนี่ย นะครับ ก็ไปสัมภาษณ์สื่อในรายการหนึ่งบอกว่ายังไง โอ้รบร่วมกันยังไม่ได้เลยทหารไทยแล้วคุณดูรอบนี้สิครับ ทหารบก อยู่บนพื้นดินทหารอากาศ ยิง เอาเครื่องบินขึ้นไป นะตัดกำลังกำลังลงข้าศึก นะทหารเรือดูแลทางจังหวัดตราดดูแลทางชายทะเลตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็ทุกฝ่ายสามารถที่จะประสานงานช่วยกันหมดเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งอ่านโพสต์ของคนในโซเชียลที่เขาเอาบทความของ สื่อมวลชนที่ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ทางการทหารเนี่ย ปรากฏว่าเขารายงานแบบนี้ครับว่า จากการศึกครั้งนี้เนี่ย ทำให้รู้ว่า กองทัพของไทยนั้นเป็นกองทัพที่ทันสมัยมากนอกเหนือจากมีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ยระบบการสั่งการโดยใช้ ไอ ที นะครับอะไรต่างๆเนี่ย ของเราเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมาก นี่ต่างประเทศที่เขาเป็นอยู่วงการ ยุทธศาสตร์สงครามเนี่ยเขาให้การยกย่องเลย นะครับการใช้ระบบ ไอ ที เข้ามาสั่งการในการประสานงานระหว่างภาคพื้นดินกับอากาศนู่นนี่นั่น คือมันไม่ได้แย่มันไม่ได้แบบห่วยแบบที่พวกพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนพยายามจะด้อยค่ากองทัพเพราะวันนี้นะไปถามเท้งเท้งก็เลยแบบเหมือนที่คุณพิวัฒน์ตูนเขียนนั่นแหละ นะ เออก็ปรับตัวตามสภาพปรับตัวตามกระแส เพราะถ้าขืนไม่ปรับตัวนะครับเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยนะ คนยังมีความคือคนมีความเข้าใจทหารมากขึ้นมีความเข้าใจกองทัพมากขึ้นคนก็จะตกเป็นเหยื่อ ไอ้วาทกรรมหลอกลวงของพรรคส้มเนี่ยลดน้อยลงไป นะ อย่าไปพูดเรื่องว่าเอ้ยอาวุธนี้ตั้งแพงลำหนึ่งตั้ง สามพัน สี่พัน ล้าน เอาไปเป็นสวัสดิการประชาชนดีกว่า นะ ลองนึกดูว่าถ้าเราไม่มี เครื่องบินดีๆเนี่ยนะครับไอ้เครื่องยิงลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ลงที่ ที่กันทรลักษณ์จุดเดียวอ่ะ มันก็ลงไปเรื่อยนะครับมันอาจจะมาไกลลึกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันไม่ได้เกรงใจเราไง นะครับ เราทำตามกติการะหว่างประเทศแต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ยึดกติกาใดๆเลยนะครับในเรื่อง สนธิสัญญาอะไรอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวงออตตาวามันไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ